หยุดงานตรงนี้ก่อน โครงสร้างตรงนี้อ่ะ ต้องรื้อแล้วแก้ใหม่
ว่าไงนะคุณฟง เปลี่ยนแบบอีกแล้ว
ฮะ แกอีกละ เมื่อวานก็เพิ่งทำไปอยู่แท้ๆ ไม่เห็นจะได้เงินค่าจ้างเพิ่มสักบาท
ใช่ แบบเก่ามันผิด ถ้าไม่แก้อาจเสี่ยงถล่มได้
ถล่ม คุณเห็นจากตัวเลขในกระดาษล่ะสิ แล้วใครจะรับผิดชอบค่าแรงพวกเรา
ใจเย็น ๆ กัปตัน ฟงเขามีเหตุผล
เหตุผล หรือแค่พวกคุณอยากให้พวกเราทำงานฟรี
ไม่ใช่แบบนั้นครับพี่กัปตัน แต่ถ้าเราปล่อยผ่านไปแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพี่ พวกเราทำไง
แล้วคุณมั่นใจแค่ไหนว่าตัวเลขพวกนั้นแม่นยำ
มากพอที่จะไม่ให้ใครต้องตายเพราะความประมาท
อืม ดูท่าเหมือนตรงนู้นจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ย มีคนติดอยู่ข้างใน
ใครอยู่ข้างใน
ไมเคิล แจ็คสัน เด็กใหม่
โครงสร้างยังไม่เสถียร ถ้าเราเข้าไปมั่ว ๆ อาจถล่มมาอีกนะ
แต่ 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 ถ้าเราช้าไป ไมเคิลแจ็คสันอาจจะไม่รอดนะ
เราต้องใช้เครื่องยกขึ้น แต่ต้องมีคนคุมโครงสร้างไม่ให้พังลงมาอีก
ฉันจะเข้าไปช่วยจากด้านใน
พี่กัปตัน มันอันตรายเกินไป
หรือแกจะปล่อยให้ไมเคิล แจ็คสันตาย พร้อมไหม
พร้อม
เฮ้ย โครงเหล็กด้านหลังกำลังจะร่วง
เร็วเข้า ฉันแรงจะหมดแล้ว
อีกนิดเดียว
ไปช่วยดึงไมเคิลแจ็คสันออกมา
เออ ดี ทีนี้ออกไปให้พ้นก่อนที่
พี่กัปตัน
เราต้องรีบยกโครงสร้างออก เราต้องหาพี่กัปตันให้เจอ พี่กัปตัน พี่โอเคเปล่า
เฮ้อ ก็ยังไม่ตาย
โถพี่ เล่นเอาหัวใจจะวาย
ขอบคุณนะพี่ ถ้าไม่มีพี่ ไมเคิลแจ็คสันคงไม่รอด
ก็อย่างที่บอก ประสบการณ์มันสำคัญเหมือนกัน
ก็ใช่ แต่ถ้าผมไม่ใช้ตัวเลขช่วย เราก็อาจจะไม่รอดกันทั้งหมดนะพี่
เออว่ะ งั้นก็เสมอกัน
ต่อไปนี้พวกเรา มาทำงานเป็นทีมกันเถอะ